อันดับโลก สี่ ชาติคู่แข่ง วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในศึกวีเนส สองพันยี่สิบห้า สนามสุดท้าย อันดับโลก สี่ ชาติคู่แข่งของไทยในศึกวีเนสสนามสุดท้ายที่สหรัฐอเมริกาลุ้นเก็บแต้มเพื่อโอกาสรอดตกชั้น วันที่ ยี่สิบสาม มิยอ หกสิบแปด ภารกิจสุดท้ายก่อนรู้ชะตาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเตรียมเดินทางลุยสนามสุดท้ายของศึกวอลเลย์บอลชาติลีก สองพันยี่สิบห้า วีเนส สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสี่ กรกฎาคมนี้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาโดยมีโปรแกรม สี่ นัดสุดท้ายที่อาจเป็นตัวชี้วัดอนาคตของทีมในทัวร์นาเมนต์นี้หลังจบสนามที่สองที่ฮ่องกงไทยหล่นมาอยู่อันดับ สิบเก้า ของโลกมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ คะแนนต้องเร่งเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดในสนามสุดท้ายเพื่อรักษาโอกาสอยู่ในกลุ่มหัวแถวอันดับโลกและอยู่รอดในวีเนลโดยโปรแกรม สี่ นัดสุดท้ายของไทยในสนามอเมริกามีดังนี้ วันที่ สิบ กค เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพบสหรัฐอเมริกาอันดับ เจ็ด ของโลก สามร้อยสามสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ คะแนน วันที่ สิบเอ็ด กค เวลา สี่นาฬิกาพบเยอรมนีอันดับ สิบสอง ของโลก สองร้อยสามสิบสี่จุดศูนย์แปด คะแนน วันที่ สิบสอง กค เวลา สี่นาฬิกาพบโดมินิกันอันดับ เก้า ของโลก สองร้อยห้าสิบสี่จุดศูนย์สอง คะแนน วันที่ สิบสี่ กค เวลา สามนาฬิกาพบแคนาดาอันดับ สิบ ของโลก สองร้อยสี่สิบห้าจุดสามแปด คะแนน ทั้งสี่ชาติล้วนเป็นคู่แข่งที่มีอันดับโลกเหนือกว่าไทยทั้งหมดและเป็นทีมที่มีศักยภาพสูงในการลุ้นเข้าสู่รอบไฟนอลโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่เล่นในบ้านตัวเองและมีสถิติเหนือกว่าทีมไทยมาโดยตลอด